สวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับ FARAMIS นะฮะ Summer Festival นะฮะโอ้ พี่ก็หลงคิดว่าเป็นไฮยาบุสะตั้งนานนะ แล้วเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ ตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ยอย่าว่าแต่ skin เลย พี่แทบจะไม่เคยเล่นเลย พี่แทบจะไม่เคยเล่นแล้วไม่เคยแตะมันเลยเว้ย คือ โอ้ถ้าไปดูพี่ว่าเล่นน้อยมากเลยครับฮีโร่อย่าง FARAMIS เนี่ย คือเอาจริงนะ กูเล่นไม่เป็น <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูก่อนนะนี่ FARAMIS อ้าวแม่ไปโชว์อะไรวะเนี่ย สนามรบ ไหนวะ ไหนวะนี่ดู FARAMIS เนี่ย ถ้าเอาจริงๆนะแทบจะไม่ได้อยู่ในสารระบบของการเล่นพี่เลยนะเว้ย ไหนวะ นี่ตัวอะไรวะอีเชียเล่นไปเกมหนึ่งจอยเล่นไป4โนวาเลียเล่นไป1อาร์ลอตเล่นไป1ไหนวะ FARAMIS น่าจะอยู่เนี่ยแหละเล่นไป10เฮ้ย FARAMIS เล่นเยอะเหรอวะเฮ้ยฟอรินเฮ้ยเหมือนจำไม่ได้ว่าไม่เคยเล่นเลยนะเว้ยหรือว่าไปเล่นในโหมดไหนมาวะ นี่ FARAMIS 18แมตช์โอเค นี่คือแมตช์ที่19ของเขาแล้วคือกูเล่นไม่เป็น ไหนวะ นักเวท FARAMIS win rate ก็โคตรเลวร้ายด้วยFARAMIS นะครับ FARAMIS นะครับที่เขาแนะนำมาเนี่ยก็จะเป็นโอ้โห poke damage รัวๆหนักๆเลยสาย damage ล้วนแล้วก็เป็น support นะครับแล้วจะออกเวทขนาดนี้แล้วจะ support เพื่อ support ใครก่อนไม่ เวทมาขนาดนี้แล้ว no support damage ล้วนๆเน้นๆ skill พ่นแป๊ดทีเดียวตายทั้งตำบล ใช้วิ่งเร็วด้วยไว้พ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่น FARAMIS กันนะครับเล่นเป็น mage เลยครับ นะไป เดี๋ยวดึงน้องในแวดวงครับเผื่อมีใครอยากไปเจ๊งฮะ ขอสัก2คนพอครับ อยากมีแท้งสักคนหนึ่งฮะเฮ้ยมีคนเข้ามาหนึ่งแล้วกบอะไรวะเนี่ยกบอะไรวะกบอะไรเงี้ย อ่ะมาอีกคนครับไปเลยครับไม่ต้องรอฮะเสียเวลาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในเกมมันจะสวยแค่ไหนมันจะหล่อขนาดไหนฮะเพราะว่าเขาเอาทำผมตกใจจริงๆ เขาทำพี่ตกใจจริงๆนะว่าแบบว่ามันหล่อเกินไปครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแชร์ขึ้น story พี่หน่อยก็ได้นะคะกดหัวใจกันรัวๆก็ได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ AFK บ้าอะไรครับติดลบยังไม่ขึ้นมาเลยพวกคุณนี่ก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ผมเลยไม่ได้มีความเมตตาปราณีผมเลย Faramis เนี่ยเป็น roam ก็ได้นะครับเป็นแทงเป็น mage ก็ได้นะครับหลังๆเนี่ย ไม่ค่อยนิยมในการเล่นโลมมิ่งถ้าสักเท่าไหร่นะครับไปเล่น mage ล้วนกันมากกว่านะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเขามีโนวาเลียมาแล้วเล่นเป็น mage roam ก็ได้ไม่ใช่ปัญหา เอาละไอ้นี่เอาฟังโก้มาแล้วกูจะเล่นเลนไหนอะเป็น EXP เหรอ อ๋อเอาลิงไป เดี๋ยวพี่เป็น roam เองน้อง เดี๋ยวจะทำให้ครบนะ ไอ ตัวละคร AFK เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ครบทุกตัวละครเลยครับจะค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยนะเพราะว่ามันไม่สามารถทำได้ทุกวันนะมัน-5 -8เมื่อวานโดน report ด้วย แต่คือที่อยากทำเนี่ย มันไม่ใช่อะไรครับแค่อยากให้เห็นว่า bot อะแม่งเล่นดีกว่าผู้เล่นอีกนาทีเนี้ย bot เล่นดีกว่าผู้เล่นน่ะ bot เล่นดีกว่าผู้เล่นอันนี้คือเรื่องจริงเลยคือรู้จักเดินเอาเล่นดีกว่าพี่ด้วยแม่งรู้จักการเดินเกมรู้จักการปิดเลนแถมมีการสั่งเกมแถมกดสติกเกอร์เยอะเย้ยฝั่งตรงข้ามอะ เลยรู้สึกว่าอยากจะทำซีรีส์ของ bot ฮะ ทำเป็นซีรีส์ของ bot ออกมาเรื่อยๆครับเพราะฮีโร่เนี่ยมีตั้ง120กว่าตัวนะครับก็จะทำซีรีส์ของ bot แต่ละตัวแต่ว่าก็คงได้ทำได้แค่วันละตัวเพราะว่าแบบโดน-5 -8ต้องมานั่งเก็บ ใหม่อะไรเงี้ย มาดูครับว่าในเกมมันจะสวยเท่หล่อเท่แค่ไหนครับ Faramis ครับออก roam ครับไม่เป็นไรครับ roam ม่วงด้วยฮะ นี่เยโด
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
โอ้อย่างเท่
Smash them!
มีใครอยากได้ skin นี้บ้างไหมฮะนี่ไง มีใครอยากได้ skin นี้บ้างไหมฮะไปเติมแล้วซื้อเอานะฮะไปเติมแล้วซื้อเอานะฮะ อย่าหวังว่ากูจะแจกฮะไปเติมแล้วซื้อเอาฮะ แจกทีไรแม่งดราม่ากูทุกทีเลย มาแน่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยิงเข้าไปลูกพ่อ ว้าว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 
Promising.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับบาร์มอนนะขึ้นไปตัดด้านบนเลย เราก็เป็น Faramis กวนตีนเขาอยู่แถวนี้แหละ
I will infuse the dead with soul.
เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 เคลียร์เลนก่อน อะไรอะไรอะไรจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 นี่ อย่าทำมันเป็นเก๋าอย่าทำมันเก๋าเอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวก็เหงาหรอกเอา โอ้โหเก๋า แม่จะเข้าไปดึงโดน Flame Shot เต็มหน้าเลย เฮ้ยตายแล้วตัวหนึ่งเว้ยดีใจว่ะ
Souls.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไป FARAMIS ฮะพ่อหมอครับพ่อหมอ เล่นเป็น roam mage นี่เหนื่อยนะอัลฟาครับ ตามไปฆ่ามันก่อนโอ้โหไม่ทันว่ะ เฮ้ยกันบนด้วยดิเนี่ยกันบนเนี่ยโอ้โหข้างบนตีนตึ้มเลย ตีนตึ้มละลืมเลย เอา skill 2กันครับกันเล่นก่อนนะกันเล่นก่อนเพื่อนเราไม่กันล่ะ Well play สวยสวยสวยจริงสวยจริง ว้าเหมาะกับ warp โอ้ยท่า warp แม่งก็เท่ดูดิเฮ้ยยาดอท่า warp FARAMIS มันเท่ขนาดนี้โอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน ยิงมันลูกพ่อยิงมันยิงมันมันยิงโอ้โหไม่โดนว่าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกอะตลกอะอัลฟา มานี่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  อะไรอะไร กูเกม เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีคนด้วยนะครับบาร์มอนพี่ตัดยับเลยอ่ะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอาดิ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  เอาดิเอาดิผมมีผีนะเว้ยเฮ้ยอ้าวผีแตก โอ้โหวิ่งอย่างไว จริงๆเขาไม่ออกวิ่งไวกันหรอกมั้งเขาออกฟิกกันนะครับแต่ว่าพี่อะ คิดอะไรไม่ออกเพราะว่าพี่แทบจะไม่เคยเล่น เล่นจนลืมไปแล้วว่าเคยเล่นอะตอนไหน นี่ไงนี่ไงโอ้โหเป็นไงเราดึงมาตายมาแล้วมึงโอ้ อะไรอะไร อะไรอะไรล็อกหลบแบบดิจิตอลล็อกหลบแบบดิจิตอลอยู่ไม่ได้แล้วเอ้ยสู้นะเอาอย่างนี้สู้นะแตกเลยไม่น่าสู้เลย ไม่น่าสู้เลย ผีก็ไม่มีห้าวเหลือเกินแตกหนึ่งเฮ้ยแต่สวยดูท่า warp ดิเป็นไงเจ็ด เอาจากใจกูเลยป่ะ <laughs> เอาจากใจพี่เลยนะ ท่า warp อ่ะ พี่นึกอยู่ท่าเดียวเลยท่าล้วงไข่อ่ะมึงดูดิมึงดูนะมึงดูมึงลองคิดภาพตามพี่นะเว้ยFARAMIS กำลังก้มคุกเข่าไปแล้วเอามือล้วงไข่ <laughs> ดูแวบช้อนนะช้อนแบบค่อยๆช้อน <laughs> แบบค่อยๆช้อนอ่ะ <laughs> ค่อยๆล้วงแล้วบีบอะไรอย่างงี้
Our turret is under attack.
ไปเราขึ้นไปก่อนข้างบนเพื่อนพาบวกอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ยเขาว่าบ้านเขาก็เหมือนบ้านเราแหละเฮ้ยตราบใดที่เรามี ulti อะเฮ้ยเฮ้ยไปเลยเข้าไปเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาเน่มาเน่มาเน่เอ้ยอย่าไปกลัวมันเว้ยตราบใดที่เรามี ulti เราเปรี้ยวได้เว้ย มันต้องอย่างนี้นะเพื่อน
Life is a thrilling enterprise.
อย่างแรงเป็นไงล่ะ skill ดู skill แล้วด้วย พาเพื่อนตีบ้านโอ้ลิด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 มาเอาดึงนะดึงนะเอาดึงนะเอาดึงดึงนะเอาดึงนะเอาดิเอาดิเข้ามาดิเอาดิเข้ามาดิ ไม่ได้กลัวนะเว้ย โอ้เกือบโดนคากุระ อ้าวอ้าวแตกเนี่ยแตกเนี่ยเดินเข้ามาแบบเนี้ยแตกเนี่ย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแต่คู่ สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยใครอยากเล่นก็เหมือนเดิมนะฮะ59567นะครับเดี๋ยวรับให้ ทำไมมันเหมือนบั๊กวะ ทำไมพี่แบบว่า ไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้น เฮ้ยบาร์มอนเร็วเพื่อน เราต้องบวกแล้วนี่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 แล้ว ดึงมาดึงมาดึงมาดึงกลับมาเฮ้ยอย่าไปกลัวมันเว้ยเรามีผีเอ้าบาร์มอนทิ้งกูเฉยฮัลโหลคืออะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะเปิดผีให้บาร์มอนสไลด์หนีกลับเฉยเลยไม่บวกอะไรอะ คืออะไรก่อน เนี่ยการเล่นแท้งหรือการเล่น support ใน rank อะนะหรือในคลาสสิกก็แล้วแต่นะมันถึงไม่ค่อยมีคนเล่นไง มันถึงไม่ค่อยมีคนเล่นไงพอเราเข้าไปเห็นป่ะบาร์มอนสไลด์หนีเฉย งงกับการสไลด์หนีเมื่อกี้มากๆเลยอะไรวะ คือเราอัลฟาจะตายแล้วด้วยนะ เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะเอาตายเฉยเอา มานี่กลับมานี่ก่อนจะไปไหน แตกช่วยไม่ได้เว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยลิงฆ่ามันเพื่อน ฆ่ามันฆ่ามันกูมีอันติกูไม่กลัวมึงหรอกมาดิ เอาไปไหนเอาลิงเอา อะไรของเขาวะนั่นอะ ฟาร์มก่อนครับอย่าเพิ่งบวกครับบวกแล้วเดี๋ยวแตกกว่าเมื่อกี้เพื่อนก็ไม่รักด้วยครับ สวัสดีน้องทุกคนด้วยฮะ แจก skin ฟารามิสสักตัวไหม
Come close.
ไปแล้วไปแล้วเลื้อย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 
That potion still off. Care to know a recipe?
เอ้ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้ว ท่านแน่ skill มาอีกเอาดิเอาดิมีผีนะเอา พวกกูเยอะนะเอาโอ้แตกไม่มีผี หลอกมันก็ไม่เชื่อ แตกเลยอุตส่าห์หลอกเขา ใครอ่ะ ใครอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ไหวอ่ะ
Such a waste of seeds.
เฮ้ยแต่ว่าฟารามิสอะข้อดีคือมันเกิดไว มันก็โป๊กโป๊กมันก็เล่นได้เรื่อยๆแหละแต่ทีมเราอ่ะเฮ้ยไอ้บาร์มอนเมื่อกี้มากับเราปะวะไม่ใช่แล้วไปถ้ามากับเราเราจะสาบส่งมันให้ เคลียร์เลนก่อนครับเป็นโลมมิ่งไก่ๆครับ เอาชาเฮ้ยเอาบ้าวะเฮ้ยเอาบ้าวะใจมันอยากกับพุ่งเลยนะเว้ยเฮ้ย ใจพี่มันไปแล้วนะเว้ยใจพี่เอาดึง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 มานี่มานี่มานี่ เอาเปิด ulti อะไรบึ้มไปเดบึ้มไปเดไม่ตายเอาบึ้มไปเดเอา ดึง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 เอาแตกแตก free recall เยโด เยโดมีคนหมิ่นทีมเราอะว่า free recall เฮ้ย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 เอาเฮ้ยช่วยกูด้วยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยกูออกไม่ได้เฮ้ยนี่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 กดใส่แม่งเลย เฮ้ย เหนื่อยใจ โอ้มีน้องมาคอมเมนต์ว่าวันนี้จะมาดัก stream น้องครับน้องครับพี่กดอินโดฮะ ไปดักกูที่อินโดน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Trial and error.
ไปดูคลิปพี่ได้ที่บ้านแดงนะฮะกำลังก็ลงเรื่อยๆครับช่วงนี้ กลับมานั่งลงคลิปแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขี้เกียจ stream นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย last shot last shot งาน last shot มันต้องมา ฉางเอ๋ออะไรเอาดึงดึงดึงออกมานี่ออกมานี่มึงอะออกมานี่เป็นไงแล้วจะบอกว่าไม่เป็นก็ใช่ก็เล่นไม่เป็นแหละ ไม่เป็นไรหรอกฟารามิตตายเยอะก็ไม่มีใครว่าหรอก ใช่เอาแล้วกูกด ulti ตอนไหนวะเฮ้ย
Come close.
อยู่ๆก็กด ulti ซะงั้น แต่มันหล่อจริงนะเว้ยดูท่าล้วงไข่ของเขาเป็นไงดู นี่ดูไว้ฟารามิดกับท่าล้วงไข่ของเขาแฟบ เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ได้กลับนะเฮ้ยเอาดึงกลับมาเอาดึงดึงดึง ดึงดึงมายุ่งวุ่นวายดูท่าล้วงไข่แฟบอย่าดอ <laughs> ดูกี่ทีก็ชอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกเลยมัวแต่ เล่น <laughs> มัวแต่เล่นอะ มัวแต่ล้วงอะ โคตรแย่เลย <laughs> มัวแต่ล้วงแตกเลย
Such a waste of souls.
ชู
Come closer.
ก็ skill 1 skill 2ในเอฟเฟกต์ของฟารามิดอะมันก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่หรอกนะพี่ว่า ด้วยความที่แบบตัวมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะเนี่ยดูดิ พอกดมันก็เป็นฟ้าๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ulti ก็คงไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นอะ ชัว เป็นตัวอะไรไม่รู้พุ่งออกไป เนี่ยดูนะ จัว มองไม่เห็นนะว่าเป็นตัวอะไรอะอยากรู้เหมือนกันอะมันน่าจะเป็นตัวที่เหมือนตอนเปิดตัวครับตอนเปิดตัวมันจะมีปล่อยอะไรไปสักอย่าง 3-4 อันนะครับ แล้วก็ skill 1ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นผีฟ้าๆแล้วก็ยิง skill ไปอย่างแรง ผมบอกเลยผมโหดนะครับเอาโหจะเอาเฮ้ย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 อ่ะเปิดใส่ดิเอามาดิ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 มานี่มึงอะมานี่มานี่มานี่ ไม่ไง
Come closer.
โอ้โอ้ไม่นะอัลฟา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 อะไรอ่ะ <laughs> มานี่อัลฟาไปไหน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 มานี่ โนวาเลียนึกว่าเราจะมี ulti ช่วยที่ไหนได้ปล่อยตายเฉย เนี่ยฮะเป็นผีฟ้าฟ้ามีหิ่งห้อย มีหิ่งห้อยตามตัวด้วยพ่นแป๊ดก็ไปอะไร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  no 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 เฮ้ย เฮ้ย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 นิสัยไม่ดี ก็ไม่น่านะก็ไม่น่านะก็ไม่ควรนะ เราเกิดกันครับเราเกิดกันครับไป ผีน้อย เราต้องวิ่งไปบวกไว้เราต้องวิ่งไปบวกไว้เราสายบวกอยู่แล้ว
Come closer.
โอ้ หูคากุระโคตรแรงเลยอ่ะกดเปิดอันตีแล้วนะเมื่อกี้ไม่ทันอ่ะ คือแบบยังไม่ทันได้กดอ่ะแตกก่อนแล้วอ่ะแบบกดปุ๊บแตกปั๊บเลยอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะ สวัสดีครับ อันสุดท้ายมันเป็นอะไรวะ พี่ว่าต้องเอาแช่มาว่ะวันสุดท้ายอ่ะพี่ใช้เป็นแช่หรือไม่ก็ cooldown จะดีกว่า
Waste of souls.
แช่เพื่อความอยู่รอดดีกว่าเฮ้ยอันนี้พี่เล่นขำๆอย่าไปซีเรียส
Life
เพราะว่ายังไงเราก็มาล้วงไข่ฝั่งตรงข้ามแฟบ <laughs> ชอบ แบมน่าจะชอบอยู่นะถ้าล้วงไข่ แฟบว้าวว้ามันบังอ่ะ ว้ามันบังอ่ะมันคือท่าล้วงไข่ของ FARAMIS เนี่ยดูดิแฟบดูดิ แม่ง เหนื่อยใจวะ เหนื่อยใจกับท่าล้วงไข่ FARAMIS
Recipe for
โนแฟบล้วงไข่แฟบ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  ชอบ ชอบ ชอบท่าล้วงไข่ FARAMIS
Victory!
เหนื่อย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 กับท่านี้ นะก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ <laughs> เหนื่อย